ตอนนี้เราจะมาดูห้องอัดกันนะครับ ตามมาเลยฮะ ETC กำลังอัด2เพลงครับ2เพลงใหม่ เพลงหนึ่งชื่อว่าไม่อยากจะรับรู้อีกเพลงชื่อว่าเพลงฝาก ก็จะเป็นซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้เอาลองมาดูว่าเขาทำอะไรกันอยู่ครับ
แล้วอาจารย์หนึ่งไม่ตีในคอนเสิร์ตตีป่ะ ตีด้วยป่ะ
ไม่ได้ตีอ้าว วันนี้สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน session วันนี้เรามาตี2เพลงด้วยกัน เพลง
ฝาก
ฝาก
กับ
กับไม่อยากจะรับรู้ซึ่งอยู่ในอัลบั้มใหม่ของ
อยากจะรับรู้
ETC นะ ลองเอื้อเฟื้อโดยคุณ ตินะครับ นี่กองโรเจอร์อายุ 50 ปีแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าเรากระทืบคนแก่อยู่นั่นเองนะ <laughs> อันนี้ snare บราดี้
ปกติ session ที่แล้วเราก็เป็นอีก sound หนึ่งโดยที่ จะพยายามจะเปลี่ยนกลองทุกเพลงทุก
ใช่
session เพื่อให้ ได้ sound ที่เป็น character ของเพลงแต่ละเพลงในอัลบั้มจะได้มี sound ทุกเพลงที่เป็นไปตาม character ที่มันควรจะเป็นเนาะ
ใช่แล้วเพราะว่าบางคนเขาก็ชอบ sound เดียวทั้งอัลบั้มนะแต่ว่าสำหรับตัวผมเองนี่ชอบ ถ้าเพลงไหนอารมณ์แบบไหนก็จะเลือก sound แบบอารมณ์นั้นตามนั้น
ใช่เพราะรู้สึกว่าทุกเพลงมันมี character เราก็เลยเหมือนกับว่าเราก็จะต้อง สร้าง character ให้มันเหมาะกับเพลงเพลงนั้นในอัลบั้มมันจะได้รู้สึกว่า
หลากหลายหน่อย
เพลงนั้นมี character ในแต่ละแบบ
ใช่บางเพลงอาจจะแบบ ทุกอย่างแบบเสียงต่ำหมดแต่แบบเราจะเล่นแบบทอมเสียงสูงตุ้งตุ้งก็ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ อย่าง session ที่แล้วก็เป็นอีก sound หนึ่ง session นี้ก็เป็นแนวออกวินเทจวินเทจ
วินเทจครับ sound ดิบๆนะครับแบบ
ใช่แล้ว ก็เลย session นี้ก็เลยเป็น
ลอง เป็น
sound และสไตล์แบบวินเทจ
ใช่พยายาม
ก็เลยเลือกกลองชุดอายุกว่า 50 ปี มาอัด
อันนี้ก็50 ปีแล้วบราดี้นี่
เอาไม่บราดี้จริงๆจะบอกว่า 2 อันนี้เป็นคนคนละรุ่นกัน เป็นคนต่างรุ่นกัน กลองชุดนี้เป็นคน รุ่นอายุ 50 50 กว่าๆอันนี้
อันนี้50 กว่า
กี่ปีนะ อันนี้เป็นคนรุ่น 80
ยุค80นะฮะ
30 เป็นคนรุ่นอายุ 30 อันนี้คนอายุประมาณสัก 50 up
โอ้โห อันนี้เราแบบเขาเรียกว่า
ปีนเกลียว
เปลี่ยนเกียร์ผู้ใหญ่มากกระทืบไม่พอตีอีกนะครับ สอนสักลูกดีกว่า ด้วยนี่ อันนี้คือ
ใช่ใช่ ขวาซ้ายขวา
ขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายขวาเป็นหกพยางค์
ซ้ายขวา ใช่แล้ว ที่จานหนึ่งเล่นที่จานหนึ่งเล่นก็คือไอ้นี่แหละที่อยู่ quarter อยู่ four tom ขวาซ้ายซ้ายขวาขวา
เล่นไม่ทันไงเมื่อกี้ <laughs> อ๋อ
คือลูกที่มันตีต่อเนื่องถ้าตีต่อเนื่องได้มันจะกลายเป็นขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาขวา
โอ้เนียน
ถูกต้อง
อันนี้ไม่ต้องก็ได้มั้งเนี่ย ก็เสร็จแล้วก็ไปตี ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเป็นนักร้องครับไม่ใช่นักมือกลองนะครับ
มันเป็นลูก fill-in ที่นี่ใช้ เท็ดดี้แคมเบล
เทดดี้เคเบิล
เท็ดดี้แคมเบลใช้ใช่แล้ว
ไหน
มันชอบใช้ลูกเนี้ย
อ๋อใช้กับ hi-hat ใช่ไหม
แต่มันจะแจกกับทอมแปดมันจะมีทอมแปดด้วยนะเขาจะมีทอมแปดด้านขวา
ไหน
แต่เราไม่มี
อ๋อ
นี่ได้นะ ได้นะ
แต่นี่ต้องเนียนๆหน่อยนะ โอ้มีทอมเคลื่อนที่อย่างนี้เลย เอาวะ รอฟังกันดูนะครับสองเพลงนี้นะครับ เรียบร้อย